การเลี้ยงมุกให้ประสบความสำเร็จ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติอย่างแท้จริง ซึ่งกว่า Pearl of Phuket จะประสบความสำเร็จได้ ต้องศึกษาวิจัย และอาศัยการบริหารจัดการอย่างมุ่งมั่น ซึ่งในช่วงนี้ คุณจิตติ อินทรเจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัทภูเก็ตเพิร์ลแฟคทอรี่กรุ๊ปจำกัด จะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้พวกเราฟังพร้อม ๆ กันครับ
คุณจิติครับขออนุญาตข้ามจากฝั่งมาสู่ฟาร์มนะครับ
ครับ
ครับในฟาร์มแห่งนี้ลมเย็นดีเลยนะครับ
ช่วงนี้เริ่มมีลมฟากนี้ฮะ
ครับ
ครับ
อ๋อเป็นลมทะเล
เป็นลมทะเลเพราะว่ามันจะสลับฝั่งกันช่วง
ครับ
high season กับ low season
พออากาศที่ดีน้ำที่ดีก็จะได้อัญมณีแห่งท้องทะเลแบบนี้
ฮะ
ครับไม่ทราบว่าวิธีการทำของ Pearls of Phuket นะครับกว่าจะได้ไข่มุกสักเม็ดหนึ่งเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ
จริงๆกระบวนการผลิตไข่มุกเนี่ยคือการจำลองธรรมชาติ เราจะเจอเวลาเราเก็บตัวมุกจากธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอไข่มุกธรรมชาติ คือก้อนหินอะไรตกลงไปในตัวมันมันก็จะเคลือบออกมามันจะใช้ผิวเนี่ย
ครับ
ตัวผิววาวมันเนี่ยเคลือบเพื่อลดความระคายเคืองของวัสดุที่ตกลงไปในตัว มันก็เลยเป็นไข่มุกธรรมชาติที่เราเห็นตามข่าวต่างๆที่ไปเจอไข่มุก เม็ดใหญ่อะไรต่ออะไรแต่รูปทรงมันจะเป็นรูปทรงตามวัสดุที่ตกลงไป
ครับ
ครับ
อืม
เราก็มาทำ เลียนแบบเขา เราอยากได้ไข่มุกรูปซีกเราก็ใส่เม็ดนิวเคลียสรูปซีกเข้าไป
ครับ
เราอยากได้กลมเราก็ใส่ไข่มุกกลมเข้าไปอันนี้คือการเลียนแบบ
ครับ อ๋อ
อยากได้แบบไหนก็ใส่อย่างนั้นอยากได้เป็นรูปพระพุทธรูปก็ใส่รูปพระพุทธรูปเข้าไป
แล้วเป็นเหรอ
ก็เป็นเราก็ทำในมุกซีกได้
อันนี้ขอเป็นความรู้นะครับเราใส่อันนี้ลงไปก็ตามขนาดที่เราอยากจะได้ไอ้อย่างผมเนี่ยอยากให้มันได้ตังค์เยอะสุดมีกำไรสูงสุดก็เอาเม็ดใหญ่ๆเป้งๆใส่เข้าไปเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ ตัวมุกเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตัวมุกลักษณะของฝามุกเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคือฝาครอบกัน
ครับ
มันจะมีตัวที่นูนออกตรงนี้ฮะช่วงเปลือกตรงนี้จะเป็นตัวบังคับว่าเราจะใส่เม็ดขนาดไหนได้ เราสังเกตว่าบางตัวเนี่ย มันแทบไม่มีความนูน
ครับ
เราก็ใส่ได้เม็ดเล็กแต่บางตัวเนี่ยความนูนช่วงเนี้ยของฝาเยอะๆเนี่ยเราก็ใส่เม็ดใหญ่ได้การเลี้ยงหอยมุกไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าใส่เม็ดเข้าไปแล้วต้องไม่ทำให้มันตายมันต้องใช้ชีวิตได้โดยปกติได้เหมือนเดิมถ้าจะพูดจริงๆการเลี้ยงไข่มุกคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และ จำเทคนิคจำ step ของการลงตรงไหนตายน้อยที่สุด ใส่ขนาดไหนถึงจะพอดีอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือการทุ่มเทในการวิจัยและพัฒนา
ใช่
R&D
ใช่
พอเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงและต้องพึ่งพิงธรรมชาติเป็นสัดส่วนใหญ่เลยครับเราให้ความสำคัญกับวิธีการบริหารจัดการมันใช้กระบวนการใช้เทคโนโลยียังไงบ้างครับ
จริงๆกระบวนการเลี้ยงมุกไม่ได้ความซับซ้อนในเรื่องของเทคโนโลยีมาก
ครับ
แต่ใช้การสังเกตของคนที่อยู่ในฟาร์ม
อือฮึ
เขาก็จะรายงานเข้าไปว่าวันนี้เขาปรับอะไรแค่นั้นเองเพราะที่นี่ก็เหมือนกับว่าเขามีอิสระในเรื่องของการบริหารจัดการในฟาร์มให้มากในเรื่องของการยืดหยุ่นในเรื่องของการตัดสินใจเมื่อเห็นสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องเริ่มสังเกตแล้วเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเห็นพวงหอยที่เราแขวนอยู่เนี่ยหอยเริ่มตายในพวงเยอะ ต้องมีกระบวนการแหละ
ครับ
โยกย้ายจะทำยังไงได้บ้าง
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาต้องรายงานให้เร็วแล้วต้องแก้ปัญหาให้เร็ว
คือตอนนี้สิ่งที่ Pearls of Phuket มีคือองค์ความรู้ที่สั่งสมมาหลายสิบปี มีการสังเกต มีการบันทึก มีการพัฒนาที่เกิดขึ้นจะเป็น Product ที่มีมูลค่า เพราะฉะนั้นเวลามี Product แล้วนะครับหนึ่งฝาที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แค่ข้อเล็กๆเพียงแค่ก้อนเดียวนะครับ และสิ่งที่เหลือทั้งหมดจากอุตสาหกรรมจากการทำปศุสัตว์ครั้งนี้เราเอาไปทำอะไรต่อครับ
ข้อดีของธุรกิจนี้ที่อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นแม้กระทั่งอาหารเนี่ยมุกก็เป็นเหมือน โรงกองน้ำเป็นโรงงานกองน้ำเสียกองแพลงก์ต้นที่มีมากๆในทะเลเนี่ยไม่ให้บูมจนกระทั่งน้ำทะเลเสีย ตัวมุกเองยังใช้ประโยชน์หมดทุกอย่าง ตัวฝาแม้กระทั่งตัวเปลือก ตัวเนื้อ ขายได้หมดเพิ่มมูลค่าได้หมดทุกอย่างเนื้อบริโภคได้หมดทั้งตัวโดยเฉพาะชิ้นเอ็นมันมีมูลค่าสูง
อือฮึ
ตัวเปลือกเองเอาไปใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์ช้อนอะไรต่างๆใช้ได้หมด
อือฮึ
ฝุ่นเองก็ต้องดักเก็บเอาไว้ก็จะมีคนมาซื้อฝุ่นอีก ไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
ครับ
อีก เนี่ยฮะผมก็เลยบอกว่าการเลี้ยงมุกเนี่ย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากและเป็นการใช้ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิต ชนิดเนี้ยอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมาก
ไม่ทราบว่าทาง Pearls of Phuket เนี่ยครับได้ร่วมทำงานกับ ISMED ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือหนึ่งในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาองค์กรเนี่ย เราเป็น SME เราไม่มีทุนมากในเรื่องของจะไปทำงานพัฒนาวิจัยแบบ เยอะๆมากมายเนี่ย เราต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญของภาครัฐ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราประเทศไทยเนี่ยพยายามส่งเสริม อุตสาหกรรมขนาดเล็กอย่างเราเนี่ย ภาครัฐก็เลยส่งนักวิชาการเข้ามาค้นหาวิธีการที่จะสร้าง ใช้ผลผลิตของเราให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลเพิ่มขึ้นอย่างเปลือกของผมเนี่ย เรามีเปลือกสะสมอยู่ในโกดังของเราเนี่ยเยอะมาก แต่ปัญหางานที่เราทดลองทำหลายๆงานเนี่ย มันต้องใช้คนเยอะ กว่าจะได้งานหนึ่งชิ้น เพราะงานการทำงานกับเปลือกหอยเนี่ย มันต้องใช้เทคนิคในการตัดเปลือกหอยให้เป็นชิ้นเล็กๆในการที่จะเจียเปลือกหอยให้ได้ไซส์ให้ได้ขนาด เราก็เลย ต้องการจะหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์เปลือกหอยโดยไม่เพิ่มขนาดโรงงาน และใช้คนเท่าเดิม EastMed ก็เลยส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวิเคราะห์เพื่อสร้าง product จากเปลือกโดย ให้อยู่ในภายใต้แนวกรอบแนวคิดของเรา เราก็เลยได้ผลงานใหม่ออกมา
ครับ
ซึ่งเป็นจุดประกายเริ่มต้นที่จะทำงานกับเปลือกในอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งเราไม่เคยทำอันนี้คือสิ่งที่เราไปร่วมกับ
ครับ
EastMed
ครับนี่คือความร่วมมือกันระหว่าง SME แล้วก็ภาครัฐ
ภาครัฐ
ครับ
ครับ
อาจจะมี SME หลายๆท่านอาจคิดว่าการทำงานร่วมกับนักวิชาการเนี่ยอาจจะซับซ้อนยุ่งยากจริงๆแล้วเป็นอย่างที่เขาคิดไหมครับ
บางครั้งเนี่ยต้องเปิดใจที่จะคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือสิ่งที่เขาอยากรู้คนนักวิชาการส่วนใหญ่ก็คือเขาก็ต้องการองค์ความรู้ใหม่จากสิ่งที่เขาจะทำ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเรากล้าที่จะพูดคุยกันแล้วก็ มีผลประโยชน์ที่ร่วมกันได้ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอะไร
ครับ
เพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราระแวงเขามากไป
อือฮึ
กลัวเขาจะเอาองค์ความรู้เราไปขายต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าทุกคน นักวิชาการของภาครัฐ ย่อมมีจรรยาบรรณของตัวเอง
ครับ อ๋อก็เหมือนกับร่วมทำงานเหมือนทางที่ Pearls of Phuket ร่วมทำกับธรรมชาติแล้วก็เหมือน
ครับ
SME ร่วมทำกับนักวิชาการก็คือเราประสานผลประโยชน์เพื่อประเทศของเรา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
จากการร่วมมือกับ ISMED ทำให้ Pearl of Phuket ได้จุดประกายความคิดที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเปลือกหอย ซึ่งในช่วงนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุลีพร วัชรานันท์ที่ปรึกษาด้านการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จะมาบอกเล่าการวิจัยร่วมกันในครั้งนี้ครับ
Pearl of Phuket เนี่ยเข้ามาหาเราเนี่ยด้วยโจทย์ที่ว่ามีเปลือกหอยมากนะคะ เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะทำเครื่องประดับมุกเนี่ย ขายจำหน่ายได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ ไม่ทราบว่าจะทำยังไงกับเปลือกหอยมุก เราก็เลยมาคิดถึงว่า มันจะมีส่วนไหนที่เราจะทำได้ ไอเดียก็จะเกิดจากคำขวัญของจังหวัดภูเก็ตที่บอกว่า ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ แล้วก็หาดทรายสีทอง ก็เป็นที่มาของ เซตเครื่องประดับเซตนี้ เราก็สามารถที่จะขยายตลาด ซึ่งผู้บริโภคของ Pearl of Phuket เนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างสูง อาจจะเป็น เศรษฐีมาจากต่างประเทศนะคะ ก็จะสั่งเป็นเซตใหญ่ เราก็เลยทำเป็นเซตเล็กขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเซตเครื่องประดับในตลาดรองลงมา หลังจากที่เราได้ทำงานร่วมกันเนี่ย Pearl of Phuket เองก็ได้นำไอเดียเนี้ยไปทำงานต่อนะคะ ต่อยอดก็คือว่าเริ่มมองอะไรรอบๆตัวนะคะ แล้วก็คิดที่จะพัฒนารูปแบบของ เครื่องประดับเซตของเครื่องประดับมุกเนี่ยให้มีแนวทางที่มองเห็นได้ชัดเจนว่ามาจากธรรมชาติภายใต้ แบรนด์ของ Pearl of Phuket ถ้าคุณเป็น SME นะคะ สิ่งสำคัญเนี่ยที่ให้คำแนะนำก็คือว่าควรที่จะต้องมีที่ปรึกษา เพื่อที่ว่าจะได้มีคำแนะนำจากคนภายนอกนะคะ แล้วก็คุณจะได้นำมาคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวคุณเองได้ บางครั้งเนี่ยการที่เราทำอยู่ทุกวัน เราอาจจะไม่รู้ว่า มันจะมีช่องทางไปทางไหนได้อีกทีนี้ก็อยากจะขอ เชิญชวน SME หลายๆรายนะคะที่ยังไม่ได้เคยมาเข้าโครงการหรือว่ายังไม่เคยคิดที่จะมี ที่ปรึกษาทางสถาบันเนี่ยมีผู้ชำนาญการและก็นักออกแบบที่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะให้SME ของเราเนี่ยมี ความก้าวหน้านะคะแล้วก็สามารถที่จะออกไปสู่ตลาดโลกได้
หอยมุกถือเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ดี เพราะสามารถใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ไข่มุก เปลือก เนื้อ เอ็น และแม้กระทั่งฝุ่นในเปลือกมุก ก็ล้วนสร้างมูลค่าได้ทั้งสิ้น เพียงแค่ศึกษาวิจัยและบริหารจัดการอย่างเข้าใจ ก็จะสามารถเพิ่มศักยภาพให้กับธุรกิจได้มากขึ้น ช่วงหน้าพบกับอีกหนึ่งยุทธศาสตร์
สวัสดี SME ไทยทั่วประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME ติดปีก by K SME Care ครับ